อะไรนี่ก่อน
เดี๋ยวต้องนั่งคุกเข่าเร็ว
อ่ะพี่ใหม่ไม่มีไฟ
เดี๋ยวนั่งคุกเข่าเร็ว
อุ้ยอุ้ยเขาจะจุดไฟให้นะ
เดี๋ยวไปจุดไฟก่อน
เกลไม่ต้องจุดไฟหรอก
เออเดี๋ยวต้องจุดไฟเดี๋ยวอธิษฐานเลยเดี๋ยวอธิษฐาน อธิษฐานเออ เฮ้ยแล้วก็อย่างนี้ด้วย
นี่ โอ้
ไปทางนู้นไปทางนู้น เออ
นี่ต้องอย่างนี้เกลเอาอย่างนี้
เสร็จนี่เสร็จนี่
เอากลับมาเหรอเอาใหม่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  อ่ะปักไป โอเคไปนู่นแล้ว โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะเช็ด
อันนี้ซ้อมๆก่อนหนึ่งรอบ
เช็ด
ซ้อมๆก่อนหนึ่งรอบ อ่ะ พี่สายพี่สาย ไปอย่างนี้
<laughs> เจ๊หัวตุ่นโด่ง
เอาแบบ
Take สามเป็นปล่อยเลย อ่ะ ของยุ อธิษฐานก่อน พี่สายระวังนะ นะคะ
ป้าจับขา ขอไปเซเว่นได้ไหมป้าจับขา ขอไปเซเว่นได้ไหมป้าจับขา ขอไปเซเว่นได้ไหม ป้าจับไปเซเว่นได้ไหม